ประกอบด้วย เอ่อเรื่องของเป็นเป็นเขตพื้นที่ที่เราทำอยู่นะครับ ก็คืออำเภอเมืองอำเภอบ้านโพแล้วก็อำเภอบางปะกงนะครับ ในส่วนนี้เราอยู่ทุกท่านทราบดีว่าเป็นเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกก็คือ อี ซี นะครับ เมืองเราเป็นเมืองน่าอยู่น่าเที่ยวน่าลงทุน ซึ่งประชาชนจะต้องได้รับความสะดวกสบายนะครับ แปดริ้วจะต้องเป็นเมืองที่น่าอยู่ แล้วก็ประชาชนจะต้องมีความสุข มีความมั่งคั่งและก็ยั่งยืนนะครับ ซึ่งคณะกรรมการพัฒนาเมืองอัจฉริยะระดับจังหวัดเราได้ตั้งมาตั้งยาวนานแล้วนะครับ ซึ่งก็มีองค์ประกอบทั้งบุคลากรทางภาครัฐ แล้วก็เอกชนหลายๆคนนี่ก็จะอยู่ในในทีมนั้นด้วยนะครับ เรามีการพัฒนาครับ พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทางด้านดิจิทัลนะครับ ก็คือในพื้นที่ สาม อำเภอเนี่ยเราดูแลในเรื่อง Wi-Fi แล้วก็อินเทอร์เน็ต ห้าจี นะครับ ในแหล่งท่องเที่ยว ตั้งศูนย์นวัตกรรมสิ่งแวดล้อมอัจฉริยะนี่ก็เป็นสิ่งที่เราได้ทำแล้วก็พัฒนาระบบข้อมูลก็คือ City Data Platform นะครับ โดยให้บริการทางด้าน เจ็ด ด้านนะครับ นั่นก็คือสิ่งแวดล้อมอัจฉริยะนะครับ ซึ่งก็ได้แก่น้ำเครื่องวัด ค่าของน้ำในแม่น้ำบางปะกงตลอดสายวัดค่าอากาศครับ เรื่องของการกำจัดขยะ เรื่องของการเทคโนโลยีชีวภาพเพื่อนำไปใช้ในการผลิตไฟฟ้านะครับ เมืองอัจฉริยะก็ควรจะมีความสมบูรณ์แบบทางด้านนี้นะครับ เรื่องที่สองที่ที่ทำนะครับก็คือพลังงานอัจฉริยะนะครับ ก็คือตั้งโรงงานตั้งหลังคาโซล่าในโรงงานนะครับ การขนส่งพลังงานไฟฟ้า แล้วก็ควบคุมความแสงสว่างตามเส้นทางเพื่อลดต้นทุนพลังงานจากการเสียค่าใช้จ่ายทางภาครัฐนะครับ ทางด้านค่ากระแสไฟฟ้า เรื่องที่สามครับ เศรษฐกิจอัจฉริยะนะครับ Smart Economy อย่างที่ทุกท่านได้ทราบกันว่าประเทศ เอ่ออย่าง ฉะเชิงเทราเรานั้น เกษตรกรรมนะครับ แล้วก็วัฒนธรรมมาเป็นหลัก นะครับ ก็ ในส่วนของเศรษฐกิจอัจฉริยะตรงนี้เนี่ยเราก็ไปดูเกี่ยวกับเรื่องของเกษตรกรรม ซึ่งต้องใช้นวัตกรรมสมัยใหม่เข้ามาใช้นะครับ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวโดยตรง เช่นเส้นทางการท่องเที่ยวระบบ คมนาคมนะครับ เรื่องของร้านอาหารของฝากต่างๆ แล้วก็โยงไปถึงการดูแลรักษาความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวนะครับ ก็โดยที่เปิดแอป I Love แปดริ้วขึ้นมา ก็เป็นการเพิ่มเศรษฐกิจของชุมชนนะครับ การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเชิงอาหาร เพิ่มรายได้ต่อประชากรปีละสอง แสนห้าหมื่นบาทต่อปีนะครับ ถัดมาครับเป็นบริการภาครัฐหลายๆคนก็สามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลของภาครัฐนะครับ เข้าถึงเรื่องของการร้องเรียนผ่านศูนย์ดำรงธรรมก็ดีนะครับ การแจ้งเหตุฉุกเฉิน ของแพทย์พยาบาลนะครับ ผ่าน ความสมาร์ทของจังหวัดของเราก็ได้เริ่มทำการทดลองไปแล้ว การเดินทางขนส่งครับจะเห็นได้ว่าเรามี รถยนต์ที่ บริการสาธารณะนะครับ เข้ามาบริการมาตรงตามเวลานะครับ มีการใช้จ่าย ผ่านผ่านบัตรนะครับ ก็ในส่วนต่างๆเหล่านี้เจ็ดด้านที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนะครับ มันก็เป็นสิ่งพื้นฐานที่ประชาชนจะต้องเข้าถึงและเรียนรู้ให้ได้เท่าทัน ว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนั้น เราพยายามที่จะ ทำให้กลายเป็น เมืองแห่งอัจฉริยะจริงๆนะครับ ซึ่งความพยายามนี้บางจังหวัดเกิดขึ้นก่อนแล้วนะครับ นั่นก็คือจังหวัดที่มีความจำเป็นเร่งด่วน และก็เป็นจังหวัดที่ไม่ได้ใหญ่นัก แต่นักท่องเที่ยวมาเยอะ นั่นก็คือจังหวัดภูเก็ตถูกต้องไหมฮะ ก็ในวันนี้นะครับ ก็อยากให้ทุกท่านได้มานั่งพบปะพูดคุยกัน ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่สบายๆนะครับนำเอาองค์ความรู้ต่างๆที่ท่านได้มี หรือถ้าท่านไม่มีได้ฟังจากพรรคเพื่อน ที่เข้ามานั่ง ถกกันนะครับ ก็สามารถนำส่วนต่างๆเหล่านี้เป็นเข้าใส่ในกระเป๋าความรู้ของพวกเราได้นะครับ ในส่วนของผมก็คงจะมีเรื่องที่จะนำเรียนกับทุกท่านเพียงเท่านี้ มีท่านใดจะเสนอแนะออกความคิดเห็นในประเด็นใดไหมครับ ถ้าไม่มีนะครับ ก็จะเป็นหน้าที่ของทางนิด้านะครับ โดย ทางนิด้านั้นจะอยู่กับพวกเราจนถึง สิบสี่นาฬิกาเศษๆเป็นต้นไปนะครับ เวลาไม่ได้เยอะนะครับ ก็ขอให้เก็บเกี่ยวเวลาแห่งการใช้เพื่อประโยชน์ของจังหวัดฉะเชิงเทราโดยแท้จริง ตรงนี้ให้เกิดมูลค่ามากที่สุดนะครับ ทางด้านวิชาการทางด้านความคิดและโลกทัศน์นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ค่ะขอบพระคุณท่านวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิค่ะนายสุฤกษ์ศิลปอนันต์ท่านท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดฉะเชิงเทราสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะในโอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านถ่ายรูปด้านหน้าร่วมกันกับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวัศิดาบุญญาเมธาพรรองคณบดีฝ่ายวางแผนวิจัยและบริการวิชาการจากคณะการจัดการการท่องเที่ยวสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ค่ะได้กรุณามอบของที่ระลึกให้แก่ท่านท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดฉะเชิงเทรา ค่ะเมื่อสักครู่ท่านก็ได้ให้เกียรติบรรยายในหัวข้อของ Digital Transformation Roadmap กลยุทธ์ขับเคลื่อนจังหวัดฉะเชิงเทราสู่เมืองท่องเที่ยวอัจฉริยะค่ะและในลำดับถัดไปขออนุญาตให้ท่าน ท่านผู้เข้าร่วมเสวนานะคะท่าน Keynote Speaker ทั้ง ห้า ท่านค่ะได้เรียนเชิญด้านหน้าเพื่อถ่ายรูปร่วมกันเป็นที่ระลึกนะคะทั้ง ห้า ท่านได้แก่คุณสุกฤตาอนุกูลสาธุกิจค่ะ
ครับท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานฉะเชิงเทรานะครับท่านที่สองนะครับคุณณัฐฤทธิ์นะครับหลวงพระเดชท่านรองประธานฝ่ายประชาสัมพันธ์กลุ่มผู้ประกอบการรุ่นใหม่ วาย อี ซี ฉะเชิงเทราครับ
ค่ะ
บริษัท Top ไอ วี Production ครับ
ท่านที่สามคุณเจนจิราปัญญาชีวะท่านกรรมการกลุ่มผู้ประกอบการรุ่นใหม่ วาย อี ซี ฉะเชิงเทราค่ะและท่านที่สี่คุณทิติมาพยัคฆ์จำเริญกรรมการกลุ่มผู้ประกอบการรุ่นใหม่ วาย อี ซี ฉะเชิงเทรานะคะและท่านที่ห้าค่ะ
คุณดลทักษิณาวันนะครับผู้จัดการศูนย์การเรียนรู้เมืองฉะเชิงเทราครับเรียนเชิญด้านหน้าท่าน Keynote Speaker ทางด้านหน้านะครับได้ถ่ายรูปร่วมกันกับท่านประธาน นะครับโอเคครับในช่วงช่วงแรกตรงนี้ก่อนนะครับ จากนี้นะครับเดี๋ยวเรียนเชิญท่านประธานและท่าน Keynote Speaker ได้ยืนอยู่ก่อนนะครับถัดไปจะเชิญทุกๆท่าน stakeholder ทุกท่านเลยครับเรียนเชิญทางหน้าเวทีถ่ายรูปหมู่พร้อมๆกันเลยครับเรียนเชิญท่านประธานเดินหน้าสักนิดนะครับ